หมายเลข สี่สามสอง บนตัวเรือไม่ได้เป็นแค่เพียงรหัส แต่มันคือเรือรบระดับแนวหน้าของราชนาวีไทย เรือฟริเกตลำนี้ชื่อว่า เรือหลวงนเรศวร เป็นเรือยิงจรวดอัตโนมัติ พร้อมปืนกลใหญ่ ระบบต่อต้านอากาศยาน บังคับด้วยเรดาร์ความแม่นยำสูง และรองรับเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้า ปฏิบัติการได้ทั้งในอ่าวไทยและน่านน้ำสากล และพร้อมเข้าประจำการเต็มกำลังหากเกิดเหตุฉุกเฉิน อาวุธหลักบนเรือ ปืนใหญ่เรือขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ใช้โจมตีทั้งเรือรบและเป้าหมายชายฝั่ง ควบคุมด้วยเรดาร์ยิงอัตโนมัติ ปืนต่อสู้อากาศยานขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร หมุนเร็ว ยิงรัว ใช้ดักยิงเครื่องบินรบและขีปนาวุธที่เข้ามาใกล้ อาวุธปล่อยนำวิถี จรวดปล่อยนำวิถี ยิงไกล